มาพ้อกันกับช่องเฮ็ดอาหารตามใจปากอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้นำเสนอแกงอิหยังบุ ไปตลาดนัดมาแหมมื้อนี้ตลาดวันศุกร์พอดียังบ่ได้กินข้าวเที่ยง แบบหิวมากตอนนี้หิวแฮงอีหลี หิวหิวหิวข้าวอะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้บ่เฮ็ดตามใจปากเลยซื้อตามใจปากมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดมื้อนี้ซื้อตามใจปาก นี่เห็นบ่ แกงอิหยังดอก นี่พี่น้องสิประมาณนี้ แกงบักหมี่บ่ ใส่ปลาแห้งนะ ปลาแห้งก็สิมีหน่อยเดียว หิวข้าวแห้ง แกงบักหมี่ เพิ่งเคยกิน มีซุปบักหมี่อันนี้แกงบักหมี่ใส่ปลาแห้งพะนะเอา แบบนี้ก็มีบ่ ใส่ฮอดบักเขือเทศโอ๊ย มันยังล่ะ <laughs> ใส่ฮอดบักเขือเทศแหม มื้อนี้กินข้าวเจ้า ก็สิมืดจักหน่อย มันตั้งกล้องมันบ่ชัดแหม ใส่ฮอดบักเขือเทศ สงสัยสิแกงเหนือ สงสัยแล้ว <coughs> สมอง ไอ้แซ่บเลยอ่ะ แซ่บของเพิ่นอยู่ มันมีหม่องตั้งกล้องไหม ประมาณนี้เพื่อน คือแบบ กินแบบข้าวเจ้า ความแบบ ไปแล้วจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว กินหยังก็ได้ <laughs> ดีกว่าบ่ลงแหม <laughs> 4 นาทีแล้ว